สงครามครั้งใหม่ไม่ได้มีแค่พัสดุ แต่มีภารกิจบุญที่ต้องส่งให้ทัน อาวุธของพวกเขาไม่ใช่ปืน แต่คือร่ม เสื้อ และหัวใจ
เราจะระดมทุนเพื่อไปสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษ
เป้าหมายสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษกับภารกิจด่วนที่สุด ดีที่สุด และต้องไวกว่า Thunder
มึงไปพระรามสอง มึงไปบางเขน มึงไปบางแค เราจะเอาบุญไปส่งให้เร็วที่สุด
ส่งทัน บุญถึง ส่งช้าเด็กๆรอไม่ไหว ภารกิจนี้ต้องการคุณส่งบุญด่วนวันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีจันช็อป ดอท คอม หรือ แอดไลน์ อีจัน foundation Thunder Express ว่าเร็ว แต่ใจที่อยากช่วยน้องเร็วกว่า
เราจะต้องไปส่งบุญให้เร็วที่สุด